เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ต่อมาข้อที่สามบอกว่าจากรูปเนี่ยให้ระบุว่าบุคคลใดปฏิบัติไม่ถูกหลักความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการ พร้อมระบุว่าปฏิบัติตัวไม่ถูกต้องในเรื่องใดอ่ะแล้วเขาก็ให้รูปมาเป็นรูปของคนที่ทำยาต่างๆอยู่ในห้องปฏิบัติการอ่ะแล้วเขาก็ให้ระบุว่าใครเนี่ยปฏิบัติตัวไม่ถูกต้องบ้างแล้วเป็นเพราะอะไรอ่ะมาดูไล่ทีละคนเลย ในส่วนของคนแรก A ทำการทดลองอยู่มองปกติอันนี้ดูไม่ค่อยมีอะไรเนาะก็ถูกต้อง ต่อมา B B ทำอะไรอยู่ในส่วนของ B เนี่ยเขากำลังทำอะไรดม เห็นปะหลอดทดลองอยู่ตรงนี้หน้าเขาอยู่ตรงนี้ B เนี่ยกำลังสูดดมสารเคมี โดยตรงอ่ะแสดงว่า B ทำถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง ก็คือ B ทำไม่ถูกต้องเนาะเพราะอะไร B ทำผิดในเรื่องอะไรก็คือ B เนี่ยไม่ควรสูดดมสารเคมีโดยตรง เวลาเราจะสูดดมสารเคมีเนี่ยควรจะทำยังไง เราควรที่จะแบบสมมติว่านี่เป็นหลอดใช่ปะไอมันระเหยขึ้นมาใช่ไหมสิ่งที่เราควรทำก็คือ ถ้าอยากถ้าอยากดมเนี่ยก็คือแค่ปัดปัดให้ไอเนี่ยมันพัดมา เราไม่ควรที่จะเอาสารเนี่ยมาเจาะจมูกโดยตรง เพราะว่าบางครั้งเนี่ยอย่างถ้าเพื่อนไม่ได้ตั้งใจเกิดมาชนเกิดมาสะกิดเรา แล้วหน้าเราไปโดนสารเนี่ยก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้ ดังนั้นเวลาดมแค่วางวางหลอดไว้ด้านหน้า แล้วก็ปัดไอให้มันเข้ามาด้านหน้า ให้เข้ามาที่จมูกเราก็พอ อ่ะ ต่อมา C C ทำอะไร โอ้โห ผมไฟไหม้เลย ในส่วนของ C เนี่ยผิดตั้งแต่ในเรื่องของการแต่งกายเนาะ เพราะว่า C เนี่ยไม่รวบผม อ่ะทำให้เปลวไฟติดปลายผม จริงๆ อ่ะ เรื่องอย่างนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้ สมมติมีไฟอยู่ เราไม่รวบผม จริงๆเราก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่ลมมันพัดผมเราไปอย่างเงี้ย ก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้ ต่อมา D D นี่เห็นชัดมาก ถือแก้วน้ำขนาดนี้ ถูกหรือไม่ถูก ไม่ถูก D เนี่ย เออทำ ทำผิดเพราะว่า D เนี่ยดื่มน้ำในห้องปฏิบัติการ อ่ะ ต่อมา E E ทำอะไร อ่า E เนี่ยจะเห็นได้ว่าวิ่งแล้วก็ทำสารเนี่ยหกใส่เพื่อน เห็นปะก็ E ตก ดังนั้น E เนี่ยทำผิดในเรื่องของการวิ่งในห้องปฏิบัติการ จนทำให้เกิดอุบัติเหตุ จากนั้น E เนี่ยก็ประพฤติปฏิบัติไม่ถูกต้อง อ่ะ ต่อมา F นี่ก็คือเป็นเพื่อนที่ล้มสุดท้าย G ในส่วนของ G โอ้โห ถุงอาหารแล้วก็กำลังรับประทาน ดังนั้น G ก็ไม่ถูกต้อง เพราะเพราะว่า G เนี่ยรับประทานอาหาร ในห้องปฏิบัติการ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของรูปนี้เนี่ย A B C D E F G เนี่ย A ถูกต้องอยู่คน A กับ F ถูกต้อง F เป็นคนที่ล้มไม่มีความผิด A ก็ทำการทดลองอยู่ไม่มีความผิด B เนี่ยผิดเพราะสูดดมสารเคมีโดยตรงจึงต้องใช้มือปัด ต่อมา C ไม่รวบผมทำให้ปลายผมเนี่ยติดเปลวไฟ ต่อมา D รับประทานน้ำในห้องปฏิบัติการผิด E วิ่งแล้วก็หกล้มทำสารเคมีหกใส่เพื่อน อ่ะก็ผิด ต่อมา F หกล้มอันนี้ไม่ผิด ต่อมา G คนสุดท้ายรับประทานอาหารในห้องปฏิบัติการก็ผิด อ่ะดังนั้นสรุปในรูปนี้ก็คือ เอ่อมีแค่ A กับ F ที่ไม่ผิดที่เหลือเนี่ยผิดหมดในเรื่องที่แตกต่างกันไปค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ที่พูดถึงอ่ะ
ทำนู่นทำนี่อยู่ก็ฟังความรู้ไปเพลินๆแบบซึมซับได้นะคะ
แนวหน้าแสงสีขาว